ออโรราไปเกมนี้ 30 30 35 นาที พูดแบบเบาๆ
ดูจากฮีโร่จาเร่แมน
ออโรรา35 นาทีไปอุ้ยข้าวจะมาส่งแล้ว ขออนุญาต English or Spanish ก่อน ทางด้านอาเมเล่น Deadshot ดีมากนะ หลาย ๆ จังหวะเลยเขาอัพไอ้ Deadshot นำแล้วก็มายิงหักค่ารัวๆอย่างเงี้ย
Okay, with the killing.
Power Shot ปั๊มสแปมไปครับ ได้ rune มาบอกแต่ซินคิว จี้หรือเปล่าไม่ได้จี้ต่อปาดใส่นั่นคิวคิวเกือบร่วงฮะมันหลายคิวแล้วก็อาจจะงงนิดนึงครับ ได้ลุ้นทุกอนูตอนนี้0-0ครับ แล้วโดนมาครับใส่ดีไวมันต้องเอาแล้วล่ะหลุด position ครับ damage แรงกันแล้วสำหรับทางด้านฝั่งฮะ อินิกมาแล้วก็คอกเวิร์ครับแต่ว่าแต่ trade เลือดน้อย ตอนนี้ เลือดเหลือน้อยจัดก็ต้องคืนเลือดกลับมาให้เร็วที่สุดพร้อม fight ต่อ เพราะว่าถ้าเลเวล3นี่คืออินิกมากับคอกเวิร์ก spike แล้ว น่าจะอัด damage ใส่ติงเกอร์รัวๆติงเกอร์มันขาตายครับ ระยะเลือดของด้านฝั่ง Jabz ก็ยังโอเคอยู่แล้วสอนมาจังหวะนี้ulti กรีดเข้าไปใส่รอนอฟ โอ้ จะ Black Hole ก็ไม่ทันจริงๆครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับคนดู แล้วจะซ้อนสักหน่อยครับ ซ้อน3เข้ามาแบบนี้อินวิทเลยฮะ แล้วก็ rebound ครับผมทำได้ดิสโพสนะแล้วก็กรีดอัดเข้ามาแบบเต็มๆ warp ซ้อนมาไม่น่าทันแล้วครับ เพราะว่า damage มันเข้ามารีดแบบหนักจัดฮะ โดนเข้าไปแล้วทิมเบอร์ซอรอนอฟ shutdown ไปหนึ่ง ยึดทางด้านตรงของฝั่งวอชเชอร์ไปครับ XS ไหลขวามาครับ Jabz ไม่เห็นด้วย
I scan for rate.
ต่างคนต่างไม่เห็นอารีนาเอาบัตรไปครับ เมลฟิกมือไวแล้ว Black Hole สวยครับ Jabz รีเฟกวัยรุ่น วัยรุ่น 2024 ดึงมาจากวันนี้Shackle Shot สวยแล้ว Power Shot มาเออร์สปิเตอร์รวบตึงมาครับ XS ตายครับดาโดฝั่งคิวว่าไง คิวโดนงัดต่อครับผมคิวตายเหมือนกันแล้วตรงนี้ครับรอน้องเข้ามาปาดใส่ดีวายทวิตเตชาคัมเกี่ยวมาต่อออลีขุนค้อนตีไป power shot มาไม่โดนครับ rebound หลบไปได้ก็ซินคิว XM ก็ skill ใส่ Deadshot มาไม่โดนทางด้านฝั่งออรีแล้วตอนนี้ครับต้องถอย regroup กลับก่อนนะรอนอฟ ดูซื้อเกิดกัน
Dire scanning.
เป็นฝั่งเรเดียนด้วยฮะเพราะว่าเรเดียนซื้อเกิดมาซัดได้ครับ แปลเปิดมาคิวครับโลบล็อกไว้เอาแล้วสวยงามครับแต่โอ้โห power shot สวยก็ทีสเวตให้ XS บิงเข้าไปเปิดไม่ได้แต่โดน Deadshot ครับทีสเวต ยังไงดีซิ กด ulti เลยครับฝั่งนี้ก็ BKB สวน BKB ซัดกันไปแต่เป็น ulti ที่พูดยากต้อง warp แล้วครับ Jabz warp ไปโอ้โหโดน spear ทะลุมา ulti กรีดครับตัดแนวหลังไปหรือเปล่าทีเบอร์เชนครับออกไปก่อน ด้านของฝั่ง Jabz ไม่รอดครับตรงนี้ Jabz ก็เป็นห่วงน้องครับ กลัวน้องกลับไม่ไหวตามจนหน้ามืดเลยตอนนี้ กิฟเหนียมาครับ โดนงัดไปครับผม เล่นได้2 step เนี่ยเอจิส ฮุกมาสวยครับฉะนั้นคิวครอบ2แล้วเออร์สปิเตอร์ ตามจังหวะ2หรือไม่ทางด้านวิลเลเจอร์เสียนั่นเอจิสไปครับ Jabz เข้ามาแบ็คโฮขึงไปแล้วในแนวหลังครับเออร์สปิเตอร์สวนมาต่อควีนกดหัวนั่น Jabz ไปพาวเวอร์ช็อตไล่อาเม อาเมโดนชาคาปัดจังหวะนี้แล้วได้อาเมมาที่เชนปาดเรียบร้อยก็อาเมตายครับ ควีนเป็น XM ถอยแล้วครับรอบนี้ trade เอจิสสวยมากครับแล้วก็ trade จานคิวไป ได้มาอีกสักตัวไหมชักเกอร์ช็อตผูกสะดุดไปนิดนึงแต่ว่า damage ติ๊กไม่ทันครับผม blink ออกไปได้ครับ XS XS ก็ warp กลับทันที เงินบวกมา 2,900 จังหวะนี้ครับออโรราครับ ทีสเวตขาดอีก1,000ครับจะเป็นขี้ใหญ่เดดารัสสโมกแกงสโมกคาวอร์ดสโมกคาวอร์ดครับ แล้วก็แต่สโมกคาวอร์ด ตอนนี้ออโรราได้ set up high ground ครับ โอ้แต่ทีซาเวตอยู่ตรงนี้ครับแล้วสแกนเจอทีซาเวตด้วยครับไม่ดีนะแบบนี้ทั้งที่รู้ว่าสโมคคาวอร์ด
A scan from Radiant.
ยังวิ่งหนีได้ครับวินลันและอารีนาบัตรไปเสียนั่นออรีบนจากร่างกายครับโอเค set up ไม่ทันเพราะว่าคิวน่าจะอยู่บนหรือเปล่า แล้วเปิดจังหวะนี้ครับอารีนาเอาบัตรมาเชครามทวิตเต็ดไป ยังแข็งครับไม่กล้าจะจ่าย BKB เท่าไหร่ดีเฟนส์แมทริกเคลื่อนไปเรื่อยครับ DY แล้วฮุกมาโอ้โห จังหวะครับอัดไปนิดหนึ่งครับแล้วก็ทางด้านอีกีใส่ทีสเวตแล้วทีสเวตไม่มี BKB ครับเรียบร้อยครับเออร์ซิปิเตอร์จับรวบมาซันลงต่อครับแตกพ่ายไปหรือเปล่าครับจานคิวก็แตกในแนวหลังครับ XM นี่มาพร้อม Amplify Damage ครับแรงจัด กินมาทีละลายนะครับ ไฟตอน BKB ครับไม่มี หยาบจัดเลยฮะอยากจะบีบสู้ครับแต่โดนบีบซะเอง เงินขยับไปเป็น 15K ครับ มิเลนเจอร์สเปซบนนะครับ หรือเปล่าติงเกอร์ตัวแสบจริงๆครับตัวนี้ มันเป็นตัวแสบช่วงทั้ง late game นะ ชิวกาศเปิดเขาใส่ครับรอนอฟไปแลกดึง BKB ใส่รอนอฟก็ BKB ส่วนครับยังไงต้อง trade BKB ฮะ ไม่งั้นถ้าโดน spear นี่โดน damage เต็มแน่นอน ทางด้านฝั่งควีนเพนรอคุณอยู่อะ ยังโอเคครับทีมซอไม่มี BKB ดีกว่าวิลเลเจอร์ไม่มี BKB อารีนาเอาบัตรไปแล้วครับเอาโลชานสิครับ แค่ละโจใจไหวจะมีบิง BKB นะเฮ้ย นี่แหละคีแมนครับผม
Scan from Radiant.
ซูเปอร์แมนคีแมน
With the scan.
โอ้คอกเวิร์กโดนบีบหรือเปล่าครับเนี่ย รอโอเวอร์คล็อกอยู่ฮะ เขาตัดแนวหลังไปครับใส่ support ก่อน stomp ทันไหมทันอยู่ครับก่อนตายเอิร์ธสปิเตอร์แล้วกันพี่ชาย ไม่โดนใครไม่เป็นไรเวอร์วินกวาดมาแบบนี้ใส่นั่นฝั่งมูต้าแล้วก็ทางด้านเนี่ยมาซี่โอ้โหแต่ว่ามูต้ายิงแรงจัดยิงตัวแตกเลยครับเขามีมังกี้คิงบาร์แล้ว hook ผ่านไปด้วยครับผมจานคิว oh my gosh ยังไงต่อ เบดเมลขึงกันไว้ก็ปล่อยซึมครับรอเบดเมลหมดสินคิวลองงานหรือเปล่ามีรั้วขั้นไปอยู่ส่วนนั้นฝั่ง Jabz โดนไซโคดิสเบิลสเปียวมาแล้วก็ตัวแตกเรียบร้อยครับรอนอฟ ไม่ไหวครับ โอ้โห Black Hole Esport ของเรา เสียจิตให้กับทางด้านฝั่งทีม XC มาเลยฮะ มาดูจังหวะครับที่โดนเปิดก่อนฮะคนดู เข้าโรชานจังหวะเขาไม่มี arena ครับแต่ว่า Xtreme เลือกที่จะเปิดแนวหลังรู้ว่า support อยู่ฮะโอ้โหอ่านเกมดีจัด ตรงนี้ก็ยัดไปครับฝั่ง Jabz ก็หาเหลี่ยมในการ Black Hole ฮะโอ้โหตรงนี้เข้ายากเหลือเกินครับ BKB ไป โดดไม่ได้ผมไปเจอ repair bot ครับแล้วควีนกรีดแบบคมจัดเลยฮะและ Jabz เลื่อนน้อยจังหวะที่ Black Hole หลังเปิดครับเจอมูต้ายิงครับแล้วก็ฝั่งนี้ Xel ก็คอฟฟรีสบายๆครับ repair bot ติงเกอร์มันไปดิด blink นะฮะ Jabz ก็เลย blink ไม่ได้ครับ สวยจัด และจังหวะนี้ครับเกมปัจจุบันก็มาต่อฮะทางด้านฝั่งออโรราจะเกิดแล้วครับแต่ตอนนี้ท่านเอ็กซีมขึ้นบ้านครับ ด้านฝั่งติงเกอร์ครับซ้อนมาแล้วก็ buff ครับ ทางด้าน defense matrix รัวๆได้เกาะกันทุกอย่างมาฟรีๆ395 damage ครับ ชครามปาดไปย้ำลงต่อลีน่าบัตรมาแต่อาเมะ BKB เปิด ulti เพียสเวล Jabz BKB แล้วแต่ว่าแม่ Black Hole มัน cooldown ครับเบอร์วินเปิดไปซัดดีวายก่อนซัด XM ไม่ได้ XM กรีนมาซิน คิวอยู่ไหนอาจารย์คิว hook มาแล้วโดนไซโคดิสเบิลแล้วอาจารย์คิวโดนทำการนะไปก่อนแล้วลีน่าบัตรเปิดมาอีกรอบ spear มาใส่ดีสเวตล่วงครับ ด้านนี้ครับยังไงแนวหลังครับจานคิวก็แตกพ่ายครับผม ซินคิวนักต่อย เข้ามาต่อยป้อมแตกครับ ด้านแจ๊บบอกว่ารอผมด้วย Black Hole Black Hole Black Hole ไม่ได้จ่ายอีกแล้วครับไม่รู้จะจ่ายไงครับตัวดิสมันเยอะจัด barrack แตกไปหนึ่ง Aegis ยังไม่เสียด้วยกับมูต้าน่าเสียดายจริงๆตอนนี้ barrack ไป2ทางครับ3ทางแล้วตรงนี้ mega creep หวานหอมอร่อย
The Radiant now have mega creeps.
ยิงด้าน tower ครับ ฝั่งด้านอาเมะ เดชช็อตมา ไล่เบาไปก่อนครับทางด้านอาเมะเคลือบ defense matrix ให้ครับ DY
That is little power last long.
แผลเปิดมาต่ออีกระลอกชีวกาครับซัดไปโดดมาครับ เจอโซนิกบูมไซเลน2กรีดเข้ามาทางด้านฝั่งโซนิเวฟเรียบร้อยก็ Jabz ด้านฝั่งรอน้องก็ต้องพุ่งออกครับส่วนคิวเข้ามาขั้นช่วยครับอย่างไงดี spear แบบคมๆใส่รอน้องอีกครั้งทางด้านคิวก็ flare ช่วยนิดหน่อยเจอครับยิงจากวงนอกไปทั้ง XM แล้วก็อาเมตัวแตกไปเรียบร้อยครับ บนเครื่องบ้านยิงกันไว้ก็วิลเลนเจอร์ได้เล่นอีกหนึ่งเพย์ครับอีก5วิเกิด อีก5วิเกิด ยังไงซิมูต้าเอจิตก็ยังอยู่ มันวิบัติจริงๆครับ flare หยอดเข้ามาไม่มี hook cooldown อยู่ครับ ทางด้าน Jabz อีก20วิเกิด Shackle Shot ผูกไว้แล้วเวอร์วินมาเจอ spear ครับ react BKB ไม่ทันเรียบร้อยครับปิดงานเลยฮะ โอ้เป็นด้านฝั่ง Xtreme Gaming ชนะไปครับผมในเกมแรกครับ
Choose your hero.
กลับมาไลแคนวะ เมื่อกี้ใครพูดไลแคน เมื่อกี้ใครพูดไลแคนตอนดับตัวที่3ตัวที่4เอาหัวมาเนี่ย เดี๋ยวจะขมับให้หนึ่งที เมื่อกี้ใครพูดไลแคน มารับมา เลยมาเลยเอาหัวยื่นมา ไม่อัพเดินละเมอเดินละเมอก็เท่นะ อุ้ยอาเมโดนแทะ หมานี่อัพได้ถึงเวล6นะ
Okay, Jex, battle's starting. Keep an eye out for an easy mark.
เดือดจัด หมาใน โอ้ first blood มาครับยังไม่ต้อง ทำการไม่ต้องถึงเลเวล6ครับแจ๊บบอกว่าเอากัดหน้าครับ อยู่ที่อาจารย์คิดว่าล็อกได้ก็คือสบายใจครับ นี่ขอดู VAR slash striker นิดนึง นี่ครับโยกหลบลากไปครับ แจ๊บแทะโอ้โหเดินมาเหยียบลากพอดีครับนี่แหละ ขอแค่ลากโดนครับทุกอย่างคือได้เปรียบครับขึ้นมาเป็น1-0ครับออโรล่าครับ เปิด first blood ก่อนเกมเมื่อกี้ก็ first blood ก่อนนะ เทพเจ้าแห่งการ first blood อุ้ยทิ้งเลนนานไปครับ เงี้ย บอลเลนเปิดไป arrow ซัดหัวครับเอาโดนด้านหลังมีดาวตกลงมา เบนแซฟไปแล้วเนี่ย ด้านฝั่งสเปกเตอร์มา join fight แต่โอ้โหปักหน้าซ้อนดีจัดครับเคลือบสไนเปอร์และ assassinate สวนไปครับออลีตายครับ แล้วได้ last shot ปิดด้วย refresh cooldown มาแบบไว และแพ็กมาแบบรวดเร็วแบบ real quick ครับทางด้านฝั่งเอ็กซ์ตรีม
Fight.
เงินนำไป 3K 1-1 ตื่นตาตื่นใจตอนเจอกับสปิริตมาแล้วฮะ รอน้องผมเข้ามาชาร์จ XS ตายไปครับรอบนี้ทำสวย ตรงจุดเกิดเหตุครับ มาดูกันสักหน่อย VR ก็คือทางด้านฝั่งนี่ฮะเซนทอร์โผล่ตัวไปเจอ dagger แท็กเข้ามาสตอมกิ้งเข้าไปโดน stun ครับแต่ว่าก็ยังตามย้ำต่อได้ครับปั๊ม Remnant รัวๆแล้วก็ ulti เลยครับ Shadow Step ครับทีสเวตเก็บงานนั่นเซนทอร์ไปฮะ ขึ้นมาเป็น2-1ครับไหวชิวสตอมเปิดมาโดน arrow combo ครับแต่มีเบนคอยช่วยครับ แล้วก็ยังไงดีสตอมมา mana ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะ วอร์เทคไว้ปั๊ม Remnant ขึงมากดฉะนั้นเบดเมลสไนเปอร์มา assassinate ซูมเข้าไป แล้ว refresh cooldown assassinate ซะด้วยครับ dagger เข้ามาซัดจังหวะนี้โดนปักหน้าครับเคลือบเขียวไปแล้วก็ดูดเรียบร้อยทีซาเวต โอ้
Jex thinks Radiant's bottom tower.
ปักหน้าตัวเดียวก็เสียวได้ครับ แล้วทำการตีครับ tower ตรงกลางต่อครับเอ็กซ์ตรีมซ้อนกันตึงจัด เติม mana ครับเติมเลือดให้เลยครับทางด้านฝั่งดีวาย เพื่อป้อมกันไว้ครับจังหวะนี้ของด้านฝั่งทีมออโรรา แต่ก็ยังยอมปล่อยครับ tower นี้ไปตอนนี้เลี้ยงหมามาก่อนครับ รอน้องกับคิว ผมก็ว่าอยู่หมามันแปลงร่างมันเดินช้าเนี่ยวอลเทกกี้เข้ามาครับแล้วหมาแทะแทะมันกัดมันโบกัดมันเทเลไลท์สวยโอ้โหเจอ time zone play zone play style ครับผมโดนล็อกขาใน time zone เรียบร้อยครับกิ้งออกไม่ได้กัดมันหมากัดโบโบกัดมัน กัด กัด การ ไม่เป็นไรครับไหวชิวครับทางนั้นซินคิวก็มา protect ต่อ50 บาทคุณนาราวิทครับคุณสุรสิทธิ์ครับ199สเปกเตอร์ลงล่างมา ขยี้ เบสแลมใส่ครับมา damage เวท damage physical รุมตีเข้าไปครับขึ้นมาเป็น5-4ครับ score kill เราเหนือตลอดครับแต่การเงินยัง manage ไม่ได้ครับต้องรอกันต่อไป WW ฮะ รู้อยู่แล้วว่า smoke ครับจะแพ็กอย่างไรครับออโรล่าสเปกเตอร์ โดดมาใส่จังหวะนี้ครับที่นั่นอาเมเอาสวยครับ น่าเป็น ulti ของนั่นฝั่งเบนครับรอดูหน่อย เมื่อกี้ไม่รู้จะดูทางไหนแล้วขึงกันเยอะเหลือเกิน สตอมมาเอาสตอมเข้าไปในป่าครับจิตจ้านิดนึงแต่ว่า arrow ไม่พอเปิ้แห่บอลเลนนิ่งหลบแอสซัสซิเนต เข้ามาจังหวะนี้ครับเทเลไลท์ดิสเบิลทางนั้นสไนเปอร์ไปนโปะกัดมันกัดมันตรงนี้เรียบร้อยครับ XM ตายครับ ทางด้านฝั่งออลีครับโดนสาสอมล่วงแต่ว่าแจ๊บก็ไถต่อดีวายครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเปล่าตายขี้ป่าครับซินคิว มาแล้วครับหมาเลเวล6ของแจ๊บได้แผงลิ้นแล้วนโปะมาแล้วครับมัมมัม มัมเยอะเหลือเกินตรงนี้มีวอร์ดครับใครให้วอร์ดมา WA กับออลีครับ เปิดท่านอาร์เมได้ก่อนครับจังหวะมีฮะจังหวะมีของดีครับ ดูดหัวแบบเต็มระบบฮะ ดูดหัวเต็มระบบแล้วก็ซัดเลยครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นจังหวะที่ทางด้านฝั่งแจ๊บเข้าต่อฮะ เปิด Storm ก็จริงครับแต่ว่า chain CC กันไม่หนาพอครับเพราะว่า arrow จะจ่อครับ Assassinate ครับกิ้งหลบไปได้ไม่งั้นถ้าโดน Assassinate นี่อาจจะ damage วูบอยู่ครับ ด้านฝั่งออรีก็เจ็บหนักครับบอกแต่ว่าแจ๊บก็ไถเข้าไปหาทางด้าน XM ได้ครับแล้วก็กลับมาแท้ต่อใส่ด้าน DY ตายทั้งยวงครับ เรียบร้อย4ตัวฮะ 4 man wipe แต่ดูเหมือนว่าเขาบีบเข้ามาต่อครับตรงจุด ปัจจุบันนิดนึงทางด้านอาเมะเคลือบไปครับ
Dire's top tower.
เจอหมาแทะหมาเลเวล6ถึกมาก หมาเลเวล6วิ่งเร็ว หมาเลเวล6แทะกดเขียว เขียวสู้แล้วก็หมาเลเวล6ไปใหม่แทะต่อ แทะไม่หยุด
Dire's top tower is about to fall.
แต่ต้องใช้ timing หมาเลเวล6นี้ให้ดีครับเพราะ late ไปนี่คือหมาไม่มีประโยชน์ฮะ
Radiant's bottom tower,
แทะล็อกขา
hurry!
Wind Walk แทะ Wind Walk แทะมัน
Bid farewell.
กัดมัน กัดมันโบ โบหมดเวลา
Radiant's middle tower is
มาเป็น Amplify Damage เก็บไปก่อนรอนอฟแล้วก็ Time Zone มาล็อกขาแต่หลุดจากล็อกขาไม่ได้ Stampede เหยียบ2มาแบบนี้ครับต้องยอมเสีย2 support เลยครับ ไม่ไหวฮะ ทางด้านนี้ครับ Nullify ทัดไปแทะมาครับโอ้โหมาแล้วครับยิงเขียวมาแล้วไอสารเขียว ต้องโดน Nullify ครับชำระล้าง ด้านบนเหมือนจะปะทะกันหรือเปล่า น้องหมามาสำรวจครับ แทะไปหนึ่งทีติด silence บอลเลนิ่งเปิดต่อ ซ้ำไปครับเรียบร้อยละลายครับซินคิวโอ้รอบนี้รอน้องมี silence ซะด้วย มาแท้ต่อครับสเปกเตอร์โดดเข้ามา วางรากอาจจะไม่ดี แต่ body block ซัดได้ครับ มีดปักเข้าไปแล้วก็ชาโดเรียมแปะต่อโดน stun 2คู่อีกครับ อย่ายืนติดกันนะสองคนนี้ ไม่ก็ดีครับคิวออริด้านฝั่งรอนอฟเกือบแตกครับ ต้องกิ้งออกไปก่อนแจ๊บก็ต้องถอยครับ อย่ายืนติดกันครับโดนเซนทอร์เหยียบคู่ตลอดเลย เพราะเราคู่กันตลอดสองคนนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เข้าใจว่า skill ระยะของดาร์ควิโลแล้วก็ เบนเนี่ยมันพอๆกันนะแต่อย่ายืนติดกันครับโดนตลอด
Scan from Radiant. Do Radiant long to their middle tower to fall?
ขอบคุณ 179 บาท ครับผม ขอบคุณครับสำหรับทางด้านฝั่งกอล์ฟครับ เอจีซอมิมอทอได้มาตรงนี้ แอโร่ผ่านหลัง
ลุ้น 502
สตอมเหยียบทีสเวตมาต่อ ลากล็อกดีครับคิว ยังไงครับทีสเวตยังมีเอจิสอยู่ฮะกระโดดเข้าใส่ Blade Mail Blade Mail ใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ต้องถอยก่อนฮะ position ของนั้นเอ็กซีมันแน่นครับ ต้องให้หมาเข้าครับหมานโปะ แอโร่ซัดกันมา ทางด้านฝั่งเอ็กซีมก็ไม่กล้าบวกสุดครับกลัวโดนสวน ฟาร์มตึงมากไอรอนทารอน ฮอปฮอป อินวิทโดนยิงทิ้ง สเปกเตอร์เดินหาครับ นูริฟายซัดไปที่เอสไทม์โซนมาแบบนี้ BKB เดินลื่นๆออกฮะแอโร่มาครับไม่โดนหรือเปล่าแต่โดนบทตายครับออลีด้านตัวของฝั่งดาวิโลตายเอ้า โอ้โห position ไม่เคลียร์เท่าไหร่ครับออโรล่าครับ เจอย้ำต่อไหมสเปกเตอร์เจอ Storm สะท้อนมาแบบตึงๆแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะ double kill นั่นฝั่งซินคิวครับ เจอเขาใช้สูตร damage รีดมาใน Time Zone ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่ง Solar Flare ครับ Time Zone ครับแล้วก็ Stampede โอ้เสีย Aegis ฟรีด้วยครับ แข่งความอดทนจริงๆใครคมกว่าได้ไป
Radiant's bottom tower is about to fall.
ไม่บุกไม่บัวก็ตีป้อมเลยละกัน
Dire's top tower is under
อุ้ย แล้วตีนานด้วยเอา
Radiant's bottom tower is under
เกิดอะไรขึ้นด้านล่างว่าทำไมมันไม่มีคนมากันนะ
Radiant's bottom tower.
โอ้ประมาทไปนิดนึงครับรอนอฟ โอ้โห BKB จังหวะที่เขา Time Zone เอาละแอโร่เข้า line up พอดีครับซินคิว
Dire's middle tower is
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ รอนอฟน่าจะไปเลยครับจังหวะเจอเฟเลตบอยครับแล้วเขาตี stun คา Time Zone ด้วยฮะ น้ำตาจะไหลวะ เอจิสกับอาเมมาฮะคมจัดเลยเอ็กตีมนี่คือเล่นดีจัดเลย โดดไปทักทายครับ solo queue กันซะหน่อยครับจัดการซินคิวครับ ถ้าหลุดมาก็ซัดเลยครับมีออคิดอยู่แล้วครับ ถือว่าได้เก็บตังค์ตรงนี้ไปเรื่อยๆอุ้ยกิ้งเข้ามาเก็บดอกบัวเหรออุ้ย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  BKB ไม่มีรอนอฟเอ้า เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เนี่ยวอยมันเพิ่งตี creep ตรงนี้ด้วย โอ้ my god bro ซีเรียสวะเนี่ย เปิดมาบทครับผมจับ sniper เต็มหัวครับมีวอร์ดบนนี้ฮะ ทางด้านออโรร่ายังเล่นไล่ kill ในวอร์ดได้ดีครับ จัดการ XM ไปได้ครับ bro รอนอฟ2รอบแล้วนะ อีก1,000ครับขึ้นเป็นอากานิมฮะทรีซาเวตกลางเขาขึ้นแล้วว่ะไม่สนใจแล้วโลชานแบนเนอร์ปูมาแล้ว จานคิวโดนเปิดก่อนจังหวะชาโดเรียงว่าโอ้โห วอร์ดตรงนี้ฮะเอาเรื่องจะจัด จานคิวมีซื้อเกิดครับ
Radiant's middle tower.
คนเดียวซะด้วยที่มีซื้อเกิดไลแคนแทะบ้านแรกครับโอ้ตีบ้านแรกนะเนี่ยเอาเรื่อง
It's not every day
เอาเลยน้องโปะ
Radiant's middle tower.
มัมบ้านมัน
Radiant's middle barracks getting smashed.
กลางนี้ตีไวกว่าครับเพราะว่าคนเยอะกว่า โนโปะมัมบ้านมันโอ้โหไลแคน ต้องถอยครับเซนทอร์มา
Middle barracks under attack.
ทางด้านตัวของฝั่งไอ้เอ็กซีครับได้ barrack กลางไหมครับเป็น barrack melee ซะด้วยด้านออโรราได้แค่ tower 3ด้านบน เลือด4,600ครับยังไงก็ต้องเอาครับสาบมัน ว้าว ว้าว เรียบร้อยครับออลีครับเลือด4,600ไม่ไหว 4,900ชิ้นเอาไปเป็นท่านโลตัสฮะ โอ้โลตัสก็คุ้มเนี่ยยัดใส่ท่านฝั่งทีมออโรรานี่เหนื่อยเจอนิวไฟครับซัดไปครับ ฮิวสู้ไม่ไหวครับเก็บปักหน้านะฮะวอร์ดดีๆมีรางวัลอยู่แล้ว จังหวะนี้ เดินผ่าน เจมตกครับเก็บไม่ทัน จังหวะฮะต้องรีบถอย เพราะ damage ก็เนี่ย175 102อุ้ยสตอมเหยียบมาแปลงร่างไปเลย โบ ไปเลยโบไป ไป โดนล็อกขา โบโดนยิง hamstring โบไม่ไหวแล้ว เอจีนเลยครับแบบไม่ปานีครับอาเมะได้ไป มีท่านไอ้รีเฟชเชอร์ด้วย sniper เอาให้ใครถือดี ให้เซนทอร์หรือเปล่าหรือว่าทางด้าน ฝั่งนี้แอโร่เข้าหลังครับกดชารุเรียมหลบแต่ว่าโดน stomp ไป เบดเมลรอไว้บิงออกไปได้ครับคิว บอกว่าแบมเบอร์เมสก็บล็อกไว้ก่อนแล้วก็ถอยครับ เกือบแตก เข็นให้ damage ไลแคนกลับมาครับคนดู อุ้ยโดนอีกแล้วชาโดเรียงครับแต่โดนล็อกขาต่อโดนชาร์ปเนล โดนชาร์ปเนลไม่หยุดบิงก็ไม่ออกครับ ใส่โคนยื้อไว้โดนบดต่ออีกทีครับจานคิว ซื้อเกิดได้ครับ ทางด้านนี้เข้ามาหรือเปล่าครับออริ รอน้องปั๊ม amplify damage นะครับรอบนี้ damage แบบมาพลังสูง พลังสูงมากๆโอ้โหแต่มี Refresher Time Zone ว่ะ เอายังไงดีเซนทอไม่อยู่ครับ
Did Radiant's bottom
เซนทอไม่อยู่ เซนทอไม่อยู่ก็ต้องเอาแล้วครับ Time Zone กลางอาณาเขตทางด้าน Jabz ลุยครับ Jabz โดน sniper ยิงแรงจัดแต่ว่าจับล็อก sniper ได้ไม่มีคนเข้า snipe จะเอาให้ได้สักตัว2ตัวไหมเรียบร้อยครับดีวายซินคิวได้2สปอร์ตมาเทอร์ไลท์สวยครับจานคิววอลเทคดึงย้ำต่อใส่ sniper sniper ปั๊มสู้แล้วกดทางด้านฝั่ง BKB BKB ยิงยิงยิง miss miss เป็น2ทีทีสเวตโดนซ้อนซ้อนระยัดทีสเวตไหวหรือเปล่าโดนล็อกขาไปเรียบร้อยครับผมทางด้านนี้รอนอฟจะเข้าใส่ sniper sniper กัดฟันยิงรอนอฟผมกัดฟันยิงขึ้นเหมือนกันแล้วก็รอดไปได้ครับบอลเลนิ่งออกไปฮะ ด้านอาเมครับผมยังไม่เสียเอจีเลยครับจะ refresh Time Zone ครับ ตีต้องมาทิ้งไปก่อนครับ โอ้ my god เงินบวกมา3,300ครับ ยังถือว่าแลกแบบเต็มที่ฮะมีซื้อเกิดมาก็คือจานคิวครับแล้วก็เสียนั่นฝั่งสเปกเตอร์ครับ ตีซาเวตไป ด้านบนนี้แลกบ้านครับตีไปดูดเต็มโอ้โหเกือบตาย เอ้ยตีสเวตอัดได้ครับ ไอ้มาเซนทอร์ แลกบ้านแล้วเปล่ากระโดดมาลงล่างต่อครับทีสเวตโดดไปแบกหนักไหมกระโดดกลับมาตีบาแหลกแรกครับบนล่างครับ กลางนี้ล็อกขาไปบอกใส่ด้านอาเม อาเมเจอล่างปลอมสอยครับ สวนไปเรื่อยๆสวนไปเรื่อยๆลูดตายเรียบร้อยครับแรงจัดครับสเปกเตอร์ฮะ เอา ยิมเนียครับล็อกล่างปลอมไว้ไม่ตีต่อครับลิงเคนเด้งกันไปครับอาเม บอลเลนิ่งเปิดมาโฉบเฉี่ยวกระชากหัวครับก็จะโดน Time Zone นะพี่ชาย BKB มีอยู่ครับพี่แกเลย9 โมงฮะทางด้านฝั่งเฟสเลดบอย
Is Dire going to let that middle tower fall?
ไม่งั้นไลแคนได้แคละบ้านเอ้าไลแคนโดนหลังหรอเนี่ย BKB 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 แลก Time Zone ได้ครับ ไลแคนบอกลุย ลุยน้องๆลุย สเปกเตอร์โดดใส่ครับหนึ่งครับฆ่านะจับล็อกเต็มเวลาก็บอกออลี่ใส่ sniper ยัด sniper ก็เบาหน้าไป sniper รอดหรือเปล่าแล้วตัด Time Zone refresh อีกรอบหนึ่งครับผมดีวายแรกกับออลี่ไปครับแต่ทีสเวตตายผมโดนอเมคควักครับผมใน Time Zone แล้วไม่ดีเท่าไหร่ก็ปิด sniper นานไป ชามแนวเปิดไล่มาแอสซิเนตซูมกิ้งหลบแอสซิเนตแต่ว่าโดนครับชีวการกระโดดเช็คต่อเรียบร้อยครับรอนอฟ โอ้ อาจารย์คิวไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ จริงๆแลก Time Zone ได้นี่น่าต้องถอยครับ เปิดมาซัด Sniper คนไม่ครบด้วยฮะ Spectre ก็ซื้อมาแต่ว่า Storm โอ้โห buy มาตายครับ แล้วทางด้านฝั่ง ไอตัว Spectre เข้าก็ เหมือน buy จังหวะก้ำกึ่งกันหรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยก็คือขึ้นบ้านมาครับ Storm buy แต่ Spectre ยังไม่ได้ buy Spectre รอดูจังหวะครับว่าจะเข้าใครดีครับให้ Storm เปิดไปก่อน แต่ Storm ตายไวเกินครับเพราะว่า ไม่มี BKB ครับเจ้าตัวก็เลยโดนเต็มระบบเลย ล็อกขาและ arrow ดอกเนี่ย Spectre พึ่ง buy แล้วก็ซัดไปแต่ damage ไม่พอ โอ้โหเจอระเบิดของ Sniper เด้งอีกด้วย เข้ายากจัดเลย หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยถ้าจังหวะ fight ก่อนหน้านี้เมจานคิวอยู่แล้วปา Terrorize ได้ผมว่าน่าจะ อาจจะมีฮึดสู้อีกสักนิดนึงนะ ส่วนอะไรแค่นี้แบร์เบอร์ครับเหมือนเอามาเตรียมพร้อมที่จะตีบ้านอย่างเดียวเพราะว่า team fight สู้ไม่ได้ฮะ team fight CC ฝั่งตรงข้ามหนาจัดหรือว่า stun เยอะจัดนะ
Radiant's top barracks has fallen. Dire tower.
จบเลยครับ ไม่มีเกม3เลยเหรอ เปิด mid lane เร็วเกินผมว่า จริง เปิด mid lane เร็วเกินน้ำ Sniper XM มันตึงมากนะ mid lane นี่คือผมว่ารอน้อมน่าจะเครียดนะ เพราะว่าเล่น mid lane มาไม่ได้เล่น2เกมครับโดนกดตลอด เครียดอยู่เหมือนกัน เครียดหนักเลยฮะ ให้ใครมาเล่นก็ไม่ไหว Storm เจอกับ Sniper XM เพราะเมื่อวานก็ตบสปิริตยูอะไอ้ Sniper ตัวเนี้ย แต่ถ้าแบนก็หลุดอีกหลายตัวไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เกมนี้เลือกฟาเซนมาดีอาเมะเล่นแบบล็อกขาเลย เหมือน Time Zone มันกลายเป็นล็อกขาหมูอะเอาเรื่องจัด GG ครับก็เป็นทางด้านฝั่ง Extreme Gaming เป็นฝ่ายชนะไปครับ ก็เสียใจด้วยครับสำหรับแฟนๆออโรราครับเหมือนเดิมก็คือ ไม่สามารถทะลุทางด้านฝั่ง top 8 ได้จบที่ 7 ที่ 8 ร่วมตามทางด้านฝั่งทีม BB ไปครับ ว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้าครับสำหรับ Aurora GG Well Play